เสียงสั่งจิตเพื่อหลุดพ้นจากภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวล โดยดอกเตอร์รสวรรณ ขอให้คุณทำจิตใจให้สบาย ผ่อนคลายมากขึ้น เพียงแค่ปล่อยจิตใจให้ดิ่งลึกลงไป ลึกลงไปอีก เพียงเท่านี้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังเข้าสู่ความตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น จิตใจของคุณกำลังสงบ คุณกำลังเรียนรู้ที่จะมีความสุข ทุกวันที่รับฟังเสียงบันทึกนี้ ขอให้กำหนดจิตตามสิ่งที่ได้ยิน ปรับสภาพจิตใจของตัวเอง ควบคุมหรือแม้กระทั่งกระตุ้นจิตใจของตัวเองให้สงบ เพื่อให้รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นในทุกวัน คุณรู้สึกสงบได้ง่ายในทุกๆวัน เพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะคิดถึงแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะคิดบวก เรียนรู้ที่จะยกย่องชื่นชมตัวเอง เรียนรู้ที่จะทำจิตใจให้สงบ สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการทำจิตใจให้สงบคือ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทุกๆวันที่ได้รับฟังเสียงบันทึกนี้ ให้คุณเอนตัวลง ผ่อนคลาย แล้วก็ปล่อยวาง เพียงแค่ปล่อยวาง คุณจะสามารถจินตนาการถึงความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ที่สัมผัสผิว จินตนาการถึงสายลมแผ่วเบาที่สัมผัสผิว ตอนนี้ขอให้ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินเข้าไปในสวน กำลังเข้าไปในสวนที่งดงามไร้ที่ติที่คุณรังสรรค์ขึ้น กำลังก้าวเท้าเข้าไป ก้าวแรก ก้าวที่สอง ลึกเข้าไปในความตระหนักรู้ของตัวเอง ก้าวที่สาม ก้าวที่สี่ คุณสัมผัสได้ถึงผืนดินใต้ฝ่าเท้า ก้าวที่ห้า ก้าวที่หก คุณกำลังเข้าสู่ความตระหนักรู้ของตัวเองลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก้าวที่เจ็ด ก้าวที่แปด เก้า และสิบ เวลานี้คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสวนงดงามที่ไร้ที่ติที่คุณรังสรรค์ขึ้น คุณรู้สึกได้ถึงต้นหญ้านิ่มๆใต้ฝ่าเท้า มองเห็นสีสันอันน่าอัศจรรย์ของดอกไม้ ต้นไม้ใบหญ้านานาพันธุ์ที่กำลังเบ่งบาน มองเห็นและได้ยินเสียงสายน้ำไหลริน ได้ยินเสียงนกเจื้อยแจ้วจากต้นไม้ คุณกำลังเพลิดเพลินกับการรู้สึกถึงการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ รู้สึกถึงการเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แน่นอนว่าคุณคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ รอบตัวคุณแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ อันที่จริงมนุษย์เราไม่ได้ปรับตัวเพื่ออยู่ในโลกสมัยใหม่เช่นทุกวันนี้ได้ดีนัก ทุกครั้งที่คุณเปิดฟังเสียงนี้ ขอให้คุณพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสวนนี้ ฟังเสียงนกขับขาน สัมผัสต้นหญ้าและผืนดินใต้ฝ่าเท้า รู้สึกถึงความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ที่สัมผัสผิว มองเห็นสีสันอันน่าอัศจรรย์ของดอกไม้ มองเห็นและได้ยินเสียงสายน้ำไหลริน แล้วคุณจะพบว่ามันช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้ นอกจากจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้ว ยังทำให้คุณรู้สึกมีความสุขที่ได้คิดถึงแสงอาทิตย์ที่สัมผัสผิว ได้ยินเสียงสายน้ำไหลริน สิ่งเหล่านี้ช่วยย้ำเตือนว่า ครั้งหนึ่ง คุณเคยอยู่ในท้องแม่ที่แสนจะอบอุ่น เต็มไปด้วยน้ำ เป็นที่ที่คุณมีความสุข ตอนอยู่ในท้องแม่ คุณไม่รู้สึกว่าคุณต้องการอะไร คุณมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว คุณมีความสุข ทุกครั้งที่จินตนาการว่าตัวเองอยู่ในที่ที่อบอุ่นไปด้วยแสงอาทิตย์ที่สัมผัสผิว ได้ยินเสียงสายน้ำไหลริน ขอให้รู้ว่านั่นคือช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาแห่งความปลอดภัย ไม่มีสิ่งใดต้องกังวล เป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาอย่างที่ควรจะเป็น และคุณก็มีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ในทุกวันเมื่อคุณเอนตัวลงและฟังเสียงบันทึกนี้ ภายในไม่กี่นาทีคุณจะได้ยินเสียงน้ำ คุณอาจได้ยินเสียงฟองคลื่นกระเซ็นถูกเท้า รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินไปตามชายหาด เม็ดทรายแทรกผ่านซอกนิ้วเท้า หัวไหล่ถูกแสงอาทิตย์ลูบไล้ คุณรู้สึกมีความสุข เพราะในใจของคุณ คุณกำลังได้กลับคืนสู่ธรรมชาติ การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ช่วยคืนชีวิตชีวาและความสุขสงบในใจ ทำให้รู้สึกมีความสุข คุณเข้าถึงธรรมชาติได้ทุกเวลา คุณดึงตัวเองกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ทุกเมื่อ ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณยังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติได้ที่บ้าน เพียงแค่เปิดเทปฟังเสียงนกร้อง ลองจินตนาการว่ามีเสียงนกร้อง ซึ่งคุณสามารถเปิดจากคอมพิวเตอร์หรือที่ไหนก็ได้ หรือไม่ก็เลือกฟังเสียงของโลมา เสียงของท้องทะเล หรือซื้อน้ำพุเล็กๆมาฟังเสียงของสายน้ำ ลองนอนแช่ในอ่างอาบน้ำ น้ำอุ่นจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ในท้องแม่ไม่มีแสง ไม่มืดมิด ไม่มีสิ่งใดให้เห็น อุณหภูมิคงที่ไม่เคยเปลี่ยน เราไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสในส่วนนี้เลย แต่เสียงสำคัญมาก เสียงของน้ำ เสียงของน้ำอุ่นที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเรา เตือนให้รู้ว่าเรากำลังอยู่ในท้องแม่ แน่นอนว่าช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างแท้จริง น้ำช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ คุณอาจเลือกน้ำเป็นภาพพักหน้าจอคอมพิวเตอร์ ฟังเสียงน้ำจากคอมพิวเตอร์หรือจากน้ำพุเล็กๆ หรือเพียงแค่อาบน้ำอุ่น ขอให้ถอดรองเท้าเวลาอยู่ในบ้าน การเดินด้วยเท้าเปล่าจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ อาจหากระบะทรายมาเดิน ให้เม็ดทรายได้แทรกผ่านนิ้วเท้า อาจฟังดูแปลกนะคะ แต่มนุษย์ได้รับการออกแบบให้สอดประสานกับเสียงที่ได้ยิน กับสิ่งที่ได้สัมผัส เพราะอย่างนั้นการนวดเท้าจึงช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย การแช่เท้าในน้ำอุ่นก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเช่นกันค่ะ ต้นไม้ดอกไม้ก็ช่วยได้ แค่ได้เห็นดอกไม้ผลิบาน จิตใจก็แช่มชื่น เพราะอย่าลืมว่าคุณคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ได้รับการออกแบบให้สอดประสานกับต้นหญ้า ใบไม้ใบหญ้า สีสันและกลิ่นของมัน เพราะครั้งหนึ่ง พืชเคยเป็นแหล่งอาหารหลักของเรา เมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ การดึงตัวเองกลับเข้าหาธรรมชาติย่อมช่วยให้รู้สึกดี เรามักรู้สึกแย่เมื่อออกห่างจากธรรมชาติ และรู้สึกดีทุกครั้งที่ดึงตัวเองกลับเข้าหาธรรมชาติ อยากให้ลองจินตนาการว่ากำลังแช่เท้าในน้ำ ได้ยินเสียงนกเจื้อยแจ้ว ได้ยินเสียงของโลมา มีภาพของท้องทะเลหรือทะเลสาบอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ มองเห็นและได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่กำลังผลิบาน เพียงเท่านี้ก็รู้สึกดีมากแล้ว กลิ่นน้ำทะเลช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บนชายหาด การใช้กลิ่นลาเวนเดอร์หรือกลิ่นมะพร้าวช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้ ทุกวันก่อนฟังเสียงบันทึกนี้ คุณอาจใช้หยดน้ำมันหอมที่ฝ่ามือและดมกลิ่นไปด้วยก็ได้ คุณทำได้ดีมากค่ะ ดีมากๆ การดึงธรรมชาติกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก ความรู้สึกดีตามธรรมชาติติดตัวเรามาแต่กำเนิด และสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ทุกวัน ในแต่ละวันที่ก้าวออกไปข้างนอก คุณจะได้รับแสงธรรมชาติ แสงธรรมชาติมีสารเซโรโทนิน สารเซโรโทนินช่วยให้รู้สึกปิติยินดี มีความสุข ร่างกายสามารถหลั่งสารนี้และเก็บรักษาได้นานขึ้นด้วยการออกไปข้างนอกในช่วงกลางวัน ออกกำลังกาย เดิน อาหารบางอย่างช่วยเพิ่มระดับของสารนี้ได้ด้วย เช่น ไข่ ถั่ว เต้าหู้ เนื้อไก่ และกล้วย เราสามารถทานไข่ ทานกล้วย ถั่ว หรือเต้าหู้ได้ทุกวัน ยิ่งถ้าไปรับแสงธรรมชาติ ได้เดินออกกำลังกาย ระดับสารเซโรโทนินจะยิ่งเพิ่มขึ้น คุณก็จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น น้ำมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จำเป็นเช่นกัน น้ำมันเหล่านี้ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้ จำเป็นต้องได้รับจากอาหารหรืออาหารเสริม ดังนั้นถ้าสามารถทานอาหารที่อุดมไปด้วยน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ปลาทู อะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่ว หรืองาได้ทุกวัน นอกจากสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นแล้ว อารมณ์ของคุณก็จะดีขึ้นด้วย ถ้ารับประทานอาหารที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ถูกต้อง แน่นอนว่าคุณจะมีความคิดที่ถูกต้อง อาหารที่เหมาะสมช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ อาหารที่ดีคือยา อาหารที่ดีคือยาขนานเอกค่ะ หากทานอาหารที่ดีมีคุณภาพ ความรู้สึกของคุณก็จะดีขึ้น การทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะดีขึ้น ความคิดความอ่านก็จะดีขึ้น คุณจะรู้สึกดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถฟังเสียงบันทึกนี้ได้ทุกวัน และพูดออกมาดังๆว่า ฉันชอบตัวเอง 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 ฉันดีพอ คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้เลยในตอนนี้ค่ะ พูดออกมาดังๆ หรือพูดในใจว่า ฉันชอบตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันชอบตัวเอง ฉันใส่ใจในตัวเอง ฉันแคร์ตัวเอง ฉันดีพอ ฉันยอมรับว่าตัวเองเป็นที่รัก แน่นอนว่าเมื่อเอ่ยคำพูดเหล่านี้ซ้ำๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่พูดจะกลายเป็นจริง จิตใจของคุณจะคาดหวังถึงสิ่งเหล่านี้ เพราะคุณพูดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายๆครั้ง คุณจะค่อยๆมีแรงผลักดัน เพียงแค่ทุกครั้งก่อนนอน หรือหลังตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วเวลาที่อาบน้ำ คุณพูดว่าฉันดีพอ ฉันรักตัวเอง ยิ่งคุณชอบตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีคนมากขึ้นมาชอบคุณเท่านั้น คนอื่นชอบคุณเพราะคุณชอบพวกเขา และพวกเขาก็ชอบคุณเพราะคุณชอบตัวคุณเอง คุณควรมองหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะชอบตัวเอง คุณสามารถยกย่องชื่นชมคนอื่นได้ คุณก็ยกย่องชื่นชมตัวคุณเองได้เช่นกัน คุณยกย่องชื่นชมตัวเอง คุณยอมรับตัวเอง และรู้สึกมีความสุข คุณชอบตัวเองและการที่คุณรู้สึกชอบตัวเองกำลังเปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณ เพราะเมื่อคุณเริ่มบอกกับตัวเองในทุกวันว่าคุณชอบตัวเอง คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่ามีเหตุผลมากมายเหลือเกินที่คุณจะชอบตัวเอง และรักตัวเอง ใช่แล้วค่ะ คุณรักตัวคุณเอง คุณมองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณเอง และเมื่อคุณเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณ คนอื่นๆก็จะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นด้วยเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ เพียงแค่คุณสามารถเป็นตัวของคุณเอง คุณสามารถเป็นตัวเองได้ สามารถชอบตัวเองได้ สามารถชอบคนอื่นได้ และสามารถรู้ว่าคนอื่นชอบคุณได้ คุณสามารถค้นพบสิ่งที่ชอบทำ การทำสิ่งที่ฝืนความปรารถนาของหัวใจจะก่อให้เกิดทุกข์ คุณอยู่บนโลกใบนี้ และสามารถทำประโยชน์ให้แก่โลกได้ ขอให้คุณคิดถึงสิ่งที่เคยชอบทำมากๆ เมื่อครั้งเยาว์วัย เพราะมันคือสิ่งที่คุณน่าจะทำ เราจะรู้สึกมีความสุขเมื่อได้ทำสิ่งที่รัก ขอให้คุณคิดถึงสิ่งที่รักจะทำ สิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ เป็นเรื่องที่จะต้องแอบทำก็ได้ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ขอให้คุณทำสิ่งที่คุณรัก ถ้าอยากเป็นนักร้องหรือนักแสดง คุณก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มขับร้องหรือกลุ่มการแสดง ถ้าอยากเป็นสัตวแพทย์ ก็อาจจะไปที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ คุณสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ ขอให้คิดถึงสิ่งที่อยากทำด้วยใจรัก ให้โอกาสตัวเองไปให้ถึงยังเป้าหมาย คุณรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลา คุณยกย่องชื่นชมตัวเองทุกวัน ขณะเดียวกันก็ยกย่องชื่นชมคนอื่น เมื่อคุณยกย่องชื่นชมตัวเอง คุณจะรู้สึกเคารพตัวเองมากขึ้น รู้สึกมีความสุขมากขึ้น คุณยกย่องชื่นชมตัวเอง ได้เพียงแค่ฟังเสียงบันทึกนี้ คุณก็สามารถยกย่องชื่นชมตัวเองได้ ช่วยให้จิตใจของคุณสงบลงได้ ตอนนี้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีขึ้นในทุกวัน คุณทานอาหารที่อุดมไปด้วยสารเซโรโทนิน คุณทานอาหารที่ใช่ อาหารที่ช่วยเพิ่มระดับของสารเซโรโทนิน คุณได้รับแสงธรรมชาติ คุณได้เดินออกกำลังกาย คุณรู้สึกดีขึ้นมากจริงๆ การสัมผัสก็สำคัญเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสวมกอด การนวด หรือการลูบน้องหมาน้องแมว มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ คุณทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้ว คุณชมเชยตัวเอง คุณยกย่องชื่นชมตัวเองในทุกๆวัน คุณบอกตัวเองนับครั้งไม่ถ้วนในแต่ละวันว่า คุณเป็นที่ชื่นชอบ คุณดีพอ การรู้ว่าตัวเองดีพอเป็นกุญแจสำคัญของการมีจิตใจที่สงบและมีความสุข เมื่อครั้งที่คุณมาถึงยังโลกใบนี้ คุณเป็นทารกน้อยที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นที่สุด คุณเป็นที่รักมากที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุด คุณเป็นที่รักในแบบที่คุณเป็น ตอนนี้ก็เช่นกัน คุณเป็นที่รักในแบบที่ตัวเองเป็น คุณเคยเป็นทารกน้อยที่สมบูรณ์แบบที่สุด เอาแต่ใจที่สุด เป็นที่รักมากที่สุด และตอนนี้คุณก็ยังคงเป็นเช่นนั้น เมื่อครั้งเป็นทารก ก่อนจะเดินหรือจะพูดได้ หรือแม้กระทั่งก่อนที่มือทั้งสองและเท้าจะทำงานสอดประสานกันได้ คุณเคยมีความสุข เวลานั้นคุณมีความสุข คุณดีพอ เวลานี้ก็เช่นกัน คุณเริ่มต้นทุกวันด้วยการบอกกับตัวคุณเองว่าคุณดีพอ ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องขวนขวายหรือซื้อหาสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดที่ซื้อแล้วทำให้รู้สึกพอ ทุกอย่างที่ซื้อเป็นเพียงแค่ทำให้รู้สึกเพียงพอ แค่ชั่วครู่ชั่วขณะ เราจะรู้สึกดีมากๆ เมื่อสามารถเข้าถึงความรู้สึกพอ โดยไม่ต้องซื้อหาสิ่งใดนอกเหนือจากสิ่งที่จำเป็น คุณรู้สึกดีพอ คุณยกย่องชื่นชมตัวเอง การมองโลกในแง่ลบ และการจ้องจับผิดทำให้จิตใจหดหู่ การคิดลบนำมาซึ่งความรู้สึกซึมเศร้า สิ่งที่จะช่วยเยียวยาความรู้สึกนี้ได้ คือการคิดบวกและการยกย่องชื่นชมตัวเอง รู้ว่าตัวเองพอใจในทุกวัน คุณรู้ว่าคุณดีพอในทุกวัน จิตใจของคุณรู้สึกสงบ คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น รู้สึกดีขึ้น ในทุกๆวันขอให้คุณยกย่องชื่นชมตัวเอง คิดแต่เรื่องดีๆ ชักนำธรรมชาติกลับเข้ามาในโลกของคุณ คุณรู้ว่าคุณเป็นคุณ คุณรู้ว่าคุณเป็นของชีวิต และชีวิตก็เป็นของคุณ โลกใบเดียวกันนี้ที่สร้างคุณขึ้นมากำลังประคับประคองคุณอยู่ในทุกๆวัน ขอให้ระลึกว่าคุณดีพอ คุณเป็นคนสำคัญ คุณชอบตัวเอง และคุณชอบตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็ทำสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น คุณออกกำลังกาย ออกไปไหนมาไหน ฟังดนตรี คุณออกไปรับแสงธรรมชาติ ออกเดิน คุณทานอาหารที่ใช่ คุณฟังดนตรีที่ช่วยให้รู้สึกมีความสุข รู้สึกดีขึ้น คุณสามารถรักและทำสิ่งที่รัก ทำสิ่งที่อยากทำ คุณสามารถคิดถึงสิ่งที่ภายในใจลึกๆทวินหา คิดถึงความปรารถนาของหัวใจ คุณสามารถหาหนทางที่จะทำสิ่งที่รัก ดังนั้นเพียงปล่อยกายใจให้ดำดิ่งลงไปอีกนานขึ้นเพียงไม่กี่นาที ในขณะที่คุณดำดิ่งลึกลงไป จิตใจคุณจะสงบ คุณจะรู้สึกมีความรู้สึกที่ดี รู้สึกดี รู้สึกดีขึ้นตลอดเวลา คุณเข้าใจแล้วว่าคุณเป็นของชีวิต และชีวิตก็เป็นของคุณ คุณไม่ได้เดียวดาย คุณระลึกได้ในทุกวันว่าคุณไม่ได้เดียวดาย คุณเป็นคนสำคัญ คุณมีความสำคัญอย่างแน่นอน คุณเปิดฟังเสียงบันทึกนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงบันทึกนี้ช่วยเยียวยาใจคุณได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยให้คุณรู้สึกสงบ คุณสังเกตได้ว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้นในทุกวันที่คุณมีความคิดเหล่านี้ เพียงฟังเสียงนี้และเข้าใจว่าจิตใจของตนเองทำสิ่งที่คิดว่าต้องการทำเวลานี้ เวลานี้ใจของคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการมีความสุข เวลานี้ใจของคุณรู้อย่างแน่แท้แล้วว่าคุณต้องการมีความสุข ต้องการมีธรรมชาติรายล้อมรอบตัว ขอให้คุณย้ำกับตัวเอง ให้ยกย่องชื่นชมตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอ ในทุกวันจิตของคุณจะคอยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ คอยกระตุ้นคุณ คอยกำหนดเงื่อนไขให้คุณชื่นชมตัวเอง แรงบันดาลใจ ความมุ่งมั่นตั้งใจ และความสามารถของคุณในการชื่นชมตัวเองในทุกวัน กำลังส่งผลลัพธ์อันทรงพลังอย่างมากต่อตัวคุณเอง ความคิดในแง่ลบในอดีตเริ่มจางหาย ลดน้อยลง ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆในแต่ละวัน คุณมีความปรารถนาที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ที่จะชื่นชมตัวเอง ชอบตัวเอง และย้ำเตือนตัวเองว่าคุณดีพอ เวลานี้คุณดีพอ คุณรู้สึกเช่นนี้มาตลอด และจะรู้สึกเช่นนี้ต่อไปอย่างแน่นอน ในใจคุณซึ่งเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดของคุณกำลังยึดโยงและยอมรับสิ่งเหล่านี้ ในทุกวันคุณตระหนักอยู่เสมอ ว่าคุณมีความสามารถอย่างมากที่จะกระตุ้น ดลจิตดลใจ และขับเคลื่อนเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นที่รัก แสดงให้เห็นว่าคุณดีพอ และแสดงให้เห็นว่าคุณชอบตัวเองอย่างแท้จริง คุณมีพลังที่จะโน้มน้าวชักจูงร่างกายให้รู้สึกเชื่อและรู้ว่าคุณดีพอ และคุณก็กำลังใช้พลังใจชี้นำทางให้ร่างกายรู้ ตระหนักและยอมรับว่าคุณดีพอและคุณเป็นที่รัก จิตใจของคุณโน้มน้าวชักจูงร่างกาย ในขณะที่ตัวคุณเองก็โน้มน้าวชักจูงจิตใจ ในทุกวันเมื่อคุณฟังเสียงบันทึกนี้ ขอให้คุณปล่อยกายใจ ดำดิ่งไปให้ลึกจนถึงระดับที่เปลี่ยนแบบแผนของร่างกายได้ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ในทุกวันขอให้คุณคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้ ฟังคำพูดเหล่านี้ ดูภาพเหล่านี้ คุณจะรู้สึกสงบอย่างน่าอัศจรรย์ รู้สึกถึงการมีสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อคุณคิดดี คิดแต่เรื่องดีๆ การคิดบวกจะชักนำร่างกายให้รู้สึกดีขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น ความคิดของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงเคมีในร่างกาย คุณกำลังสร้างฮอร์โมนแห่งความสุข กำลังสร้างฮอร์โมนแห่งความสุขผ่านพลังความคิด ร่างกายคุณกำลังหลั่งเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุข และคุณก็กำลังรู้สึกดีมากๆ คุณสร้างสารแห่งความสุขเพิ่มมากขึ้นในทุกวัน สารแห่งความสุขกำลังไหลเวียนไปทั่วร่างกายของคุณ ผ่านกระแสโลหิต ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ร่างกายคุณกำลังหลั่งออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความรัก กำลังผลิตสารเซโรโทนิน คุณมีทั้งน้ำมันและไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณยังมีธรรมชาติอยู่ในบ้าน มีดอกไม้ เสียงนกร้อง เสียงคลื่น คุณรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น คุณรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นตลอดเวลา จิตใจของคุณกำลังโน้มน้าวชักจูงร่างกาย และคุณก็กำลังชักนำจิตใจไปในทางที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณมีความสามารถที่จะรู้และคาดหวังอย่างแน่วแน่ ไม่สั่นคลอน ว่าคุณรู้สึกดี คุณเป็นที่รัก และคุณเป็นคนสำคัญ ความสามารถนี้ช่วยบำบัดเยียวยาคุณได้ และแน่นอนว่าสิ่งที่คุณต้องทำ คือฟังคำพูดเหล่านี้ ดังเช่นที่คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ในเวลานี้ เสียงนี้จะไปอยู่กับคุณในทุกที่ จะตราตรึงอยู่ในห้วงคำนึงของคุณ จะส่งแรงอันทรงพลังไม่เสื่อมคลายไปถึงคุณ ในขณะที่คุณฟังเสียงนี้ จิตใจลึกๆของคุณกำลังวาดภาพทุกสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นคุณ จินตนาการของคุณสามารถมองเห็นว่าคุณสงบสุขมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น รู้ว่าคุณดีพอ ภาพที่ใจสุขสงบออกไปข้างนอก เคลื่อนไหว ออกกำลังกาย ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ คิดถึงแต่เรื่องดีๆ ภาพนี้ของคุณชัดเจน สมจริง คล้ายกับชีวิตจริง และเป็นตัวคุณ คุณรู้สึกดีขึ้น คุณหายใจเข้าออกได้ลึกขึ้น เมื่อหายใจได้ลึก ปริมาณออกซิเจนจะผ่านเข้าสู่ร่างกายของคุณมากขึ้น คุณกำลังขจัดความคิดที่ไม่ดีออกไป เวลานี้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง อยู่ถูกที่ถูกเวลา คุณรู้สึกว่าตัวเองดีพอ รู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก คุณเตือนตัวเองในทุกๆวัน คุณรู้สึกสงบ รู้สึกมีความสุข รู้สึกผ่อนคลาย เพียงแค่ปล่อยกายใจให้ดำดิ่งลงไป ในทุกค่ำคืนเมื่อได้ฟังเสียงนี้ก่อนเข้านอน คุณจะดำดิ่งสู่ห้วงนิทราที่แสนผ่อนคลาย ที่จะพาคุณข้ามผ่านไปจนถึงเช้าวันใหม่ หลับฝันถึงสิ่งที่ดีต่อใจคุณอย่างที่สุด คุณรู้สึกดีอย่างน่าอัศจรรย์ คุณทำได้ดีมากค่ะ